สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ คลิปนี้เพชรก็อยากจะนำเสนอนะวิธีการยืดแล้วก็นวดนะคะตรงบริเวณด้านหลังใครที่มีอาการปวดหลังมากๆ แล้วก็หลังแข็งนะ ถ้าใครที่กำลังมีปัญหาอยู่ หรือว่าที่อยากจะเรียนรู้นะคะ การยืดแล้วก็นวดกดจุดหลัง เดี๋ยวไปชมและทำตามเพชรเลยค่ะ เพชรหันหลังให้ดูนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น กระดูกสันหลังนะคะ จาก ท้ายทอยลงมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ให้ ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆนะคะ เอานิ้วโป้งทั้งสองนะคะ ที่ข้างซ้ายและข้างขวา มากดหรือว่าวางไว้ตรงบริเวณ ใกล้ๆกับกระดูกสันหลังข้างซ้ายและข้างขวานะคะ ให้วางมือแบบนี้ ตรงนี้กระดูกสันหลังเนาะ ตรงนี้ ให้วางตรงนี้ลงมานะคะ แล้วก็ให้นั่ง ขัดสมาธิธรรมดาหรือว่าปล่อยเข่าลงไปแบบนี้นะคะ กด วางนิ้วโป้งลงทั้งสองข้าง แล้วค่อยๆหายใจเข้านะคะ ค่อยโน้ม นะคะ หลังหรือว่า ตามองไปด้านบนแบบนี้นะอ่าแล้วก็กลับไป เสร็จแล้วให้ เปลี่ยนเลื่อนนิ้วโป้งข้างซ้ายลงมา อ่าแล้วก็ นะคะ เอียงลำตัวไปข้างซ้าย นะคะ เอียงลำตัวไปด้านขวา ถ้าใครที่มีจุด แข็งๆนะคะ เป็นเส้นเป็นลำลงมาติดกับตรงบริเวณกระดูกสันหลังนะ ให้นะคะกดแรงนิดนึงนะคะ กดลงไปแบบนี้ กดลงไปแบบนี้นะ ถ้าเรารู้สึกว่าข้างซ้ายแข็งๆ เป็นลำๆ เป็นเส้นที่แข็งมากนะคะ ก็ให้กดลงไปแล้วก็เอียงไปทางซ้าย เอียงไปทางขวา นะคะ แล้วก็เอามือหรือว่านิ้วโป้งไต่ลงไปนะคะ ไต่ลงไปแบบนี้ ถึงจุดกดเจ็บนะคะ ให้ ยืดอกขึ้นนะคะ แล้วก็โน้มลำตัวไปด้านหลัง แบบนี้ กดนะคะ ไปถึงตรงบริเวณ เขาเรียกว่า ตรงสะโพกด้านล่างเนาะ ใครก็ได้ที่มีอาการปวดหลังด้านล่างนูนๆนะคะ ใช้นิ้วโป้งกด คลึงนะ ถ้าใครที่มีอาการหนักๆหน่อยแค่กดลงแค่นี้นะคะ ก้มศีรษะลงไป อ่าก็เจ็บแล้วนะอ่านวดคลึงคลึงคลึงแบบนี้นะแล้วก็นะเลื่อนมือให้มาตรงบริเวณเอวนี่เลยนะหายใจเข้าหายใจออกนะคะกดจุดไปแล้วก็ให้เอียงลำตัวไปสี่สิบห้าองศาโอ้เจอแล้ว เอียงไปสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะคะเอียง ถ้าด้านข้างเราก็จะเป็นแบบนี้แต่สี่สิบห้าองศากดเอานิ้วโป้งดันลงไปเจอจุดแข็งๆละเอียงไปสี่สิบห้าองศา ข้างขวา กดจุดไปเอียงสี่สิบห้าองศาตามองไปด้านหลังแบบนี้เจอแล้วไต่ขึ้นมาอีก หายใจเข้าหายใจออกนะคะตามองไปสี่สิบห้าองศา โยกสลับกันไปตามองสี่สิบห้าองศา ตามองไปสี่สิบห้าองศา มาถึงจุดนี้นะคะก็นวดกดจุด สลับซ้ายสลับขวา ถึงจุดแข็งๆตรงกลางนะคะด้านหลังหรือว่าเอวนะให้กดลงไปแล้วก็โน้มลำตัวไปด้านหน้า แล้วก็โน้มลำตัวไปด้านหลัง ศีรษะมองไปด้านบนโอ้โห อ่า คลึงคลึงคลึง อ่าเสร็จแล้วนะคะให้เอามือมาเท้าสะเอวนะคะนิ้วโป้งเท้าสะเอวด้านข้างเลยอ่าแล้วก็นะคะค่อยเอียงลำตัวไปด้านซ้ายโอ้เจอแล้วปวดมาก เอียงลำตัวด้านข้างไปนะคะด้านขวา อ่า อ่าเสร็จแล้วนะคะหายใจเข้าหายใจออกอึ๊บอ่าเอามือขวามาแตะตรงเข่านะคะแล้วก็นิ้วโป้งข้างซ้ายยังกดจุดนี้อยู่ สลับข้างกัน กดลงไป กดลงไป เช็คดูซิยังปวดอยู่ไหมโอ้โหดีขึ้นตั้งเยอะเลยเสร็จแล้วนะคะให้เอานิ้วโป้งทั้งสองนะคะมาวางไว้ตรงบริเวณนะข้อต่อตรงสะโพกกับ หลังนะกับหลังด้านล่างกับเอวนะคะหายใจเข้าหายใจออก เดิน เดินไปตรงบริเวณข้อต่อสะโพก เดินไป เดินขึ้นไป ถึงตรงบริเวณ บน กระดูกซี่โครงของนะคะด้านหลังด้านบนนะ กดจุด กดกดแรงนิดนึงนะ โอเค ดีขึ้นนะคะ เสร็จแล้วให้ยกมือมาประสานกันด้านหลังนะคะ หายใจเข้าหายใจออก บิดนะคะ บิดลำตัวนะคะ หันไปด้านข้าง หายใจเข้าหายใจออก สลับกันอีกข้าง หายใจเข้า หายใจออก อ่า หายใจเข้าหายใจออกนะคะ เอียงลำตัวไปด้านข้างนะคะ ศอกตั้งติดกับพื้นนะ ตามองตรงไป หายใจเข้าหายใจออก กลับคืนมา อ่า เอียงตัวไปด้านขวา ศอกตั้งกับพื้น เปิดไหล่ตามองไปด้านบน ค้างไว้สักครู่ หายใจเข้า หายใจออกนะคะ ใครที่มีอาการปวดหลังด้านข้าง หรือว่าปวดหลังล่าง ปวดหลัง ใช้ท่านี้ไปยืดเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก เดี๋ยวเพชรจะนะคะ กลับข้างให้ดูหันหน้าไปให้กับท่านผู้ชม หายใจเข้าหายใจออกมือประสานกัน ยืดอกขึ้น ค่อยๆเอียง ลำตัวไปด้านซ้าย ตั้งศอกขึ้นมา เปิดไหล่ตามองไปด้านบนเข่านะคะ ไม่ยก อันนี้เราจะได้ยืดเอวด้านข้าง หายใจเข้า หายใจออก ยืดลำตัวกลับมาตั้งตรง ตั้งยืดอกขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ตั้งศอกลงไป ติดกับพื้น เปิดไหล่ ตามองไปด้านบนแบบนี้ ค้างไว้ ค้างไว้ ค่อยๆขยับตัวขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ยกมือขึ้น นะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนมือไปด้านหน้า แล้วก็นะคะ เดินมือซ้ายวางแขนซ้ายลงไป แล้วก็ยกนะ แขนขวาตั้งขึ้น เปิดไป อดทน อดทน หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก วางแขนขวาลงไป ยกแขนซ้ายขึ้น ตั้งขึ้น เปิดขึ้น หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อ่าสลับกันอีกข้าง เอามือมานะคะ มือขวาจับที่เข่า มือซ้ายวาดไปด้านหลัง บิดลำตัว ตามองไปด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้สักครู่ วางเข่าลงหายใจเข้า หายใจออกบิดลำตัว หายใจเข้า หายใจออก สลับกันอีกข้าง หายใจเข้านะคะ ยืด ยืดอกขึ้น มือขวาวาดไปด้านหลังนะคะ หายใจออกนะคะ ค่อยๆบิดลำตัว หรือว่าบิดหน้าท้องของเรานะคะ ท่านี้จะช่วยให้แก้อาการปวดเอวด้านข้าง ปวดหลังล่างนะคะ ดีมากๆ หายใจเข้าหายใจออกตามองไปด้านหลัง หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกบิดลำตัว โอ้ ค้างไว้ พลังงานความร้อนวิ่งผ่านร่างกายร้อนวูบๆเลยนะคะ จะดีมากๆ หายใจเข้า และหายใจออกค่ะ เช็คดูสิ โอ้ โล่งสบายเลยค่ะ ท่าง่ายๆนิดเดียวนะคะ วิธีการยืดแล้วก็นวดกดจุดนะคะ ขยับซ้ายขยับขวา ใช้แรงนิ้วโป้งนิดนึงนะคะ แก้อาการปวดหลังได้ดีมากๆ แล้วก็นะคะ อย่าลืมยืดด้วยนะคะ ทั้งสองศาสตร์นี้นะคะ ไปด้วยกันวิธีการนวดแล้วยืดจะดีมากๆค่ะ เพชรหวังว่าท่านผู้ชมคงได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปของเพชรนะคะ อย่าลืมนำวิธีนี้ไปใช้กันนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเพชรจะนำสาระดีๆมาฝากกับทุกๆท่านอีกนะคะ รับรองได้ประโยชน์เต็มๆค่ะ สำหรับวันนี้เพชรต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ